ถามเรื่องทุกข้อง ไม่ใช่ที่ท้องค่ะ โอ้ยมีวิดีโอ
เป็นกำลังใจ
โอ้ยเครียดด้วย
แล้ว
โอ้ยวิ่งอะไรเนี่ย ไป
เบียร์เบียร์อย่าถ่ายเอาหายเนี่ย มันถ่ายอยู่แล้วเนี่ย ถ่ายหายเลย เอ้ยลงหนักกันเลย เปล่ามันมือ
วิดีโอใช่ไหมพี่เกอร์
วิดีโอวิดีโอ
เรื่องไปตามนั้นของจริงเด้อ ไม่มีช่วยกัน
ไปไปขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ไหนซาลาอีหลี พิษดึงเกงมันพิษ เอ้ย กินจะขาวขาว ไม่เห็นดอก
ตามพี่เกอร์ไปแล้วตรงที่น้ำไหลมาปะ
พี่หมอ ไกลๆเด้อ มันผัดแห้งมันบ่เดี๋ยวนี้ บ่ แสดงเอาซื่อๆพ่อพ่อพ่อแล้วพ่อแล้ว
รถตรงไหน
ก็ต้องทายแหละ